ผ่านได้ตั้งแต่เช้ามาไม่ได้หยุดเลยนะนี่ 11 โมงกว่าๆแล้วค่ะ 11 โมง 9 นาทีนะคะ เพิ่งเสร็จค่ะ ตอนนี้ซักผ้าอยู่นะ ฝนก็ไม่หยุดนะคะ เพิ่งจะลงมาเมื่อกี้นี่เอง นอกนั้นก็เดี๋ยวจะตากผ้าทิ้งไว้ไม่ได้นะคะ ผ้าเราปั่นแห้งเนาะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเช้าข้าวกลางวันค่ะทุกท่านค่ะ สองมื้อรวดนะคะ ไม่ไหวค่ะ เป็นลมแล้วค่ะ มีใครเข้ามาเฝ้าพรีเมียร์มั่ง ไม่ว่างเลยนะ เมื่อกี้ติดธุระงอมแงมเลยนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ เมื่อกี้ไปย้อนดูแล้วแหละ น้องเล็ก น้องวัน เนาะ สองคน แค่สองคน น้องลีโอ แค่นั้นเหรอมั้ง เดี๋ยวไม่แน่ใจอ่ะ ไม่ว่างก็ขอโทษด้วยคุณค่ะ ขอโทษจริงๆ เป็นผักที่เหลือเมื่อวานเนี่ย เราทำแกงหน่อไม้ถวาย ไม่แล้วตากผ้าในร่มนะ กวาดบ้านเนาะ หลังจากพรีเมียร์จบแล้ว โอ้ ทำอะไรไม่ได้ ไปไหนไม่เป็น ก็จัดการล้างห้องนงห้องน้ำหมดแล้วค่ะ อาบน้ำซักผ้าต่อค่ะ มาค่ะ กินผักเนาะ กินผักเป็นยานะ มา มา กินด้วยกัน อือหือ อร่อย คำโตๆนะ เคี้ยวหมดเลยนะฮะ ผักเป็นยา ตั้งหน่อไม้ไว้ ไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟข้างล่าง เป็นชั่วโมงวิ่งออกมา โอ๊ย ไม่ได้ เลยมาต่อตอนเช้าเนี่ยค่ะ ตลกมาก ลืมเสียบหม้อข้าวพร้อม ชีวิตแม่นมวุ่นวายจังเลย ค่ะ หลังจากถวายแล้วเนาะ มานั่งทานกันค่ะ อร่อย กินกับข้าวเหนียว วันนี้กินกับข้าวเหนียว อื้อหือ แกงสะปะอย่างหลายๆอย่าง น้ำก็จะเข้มข้น ชอบซดน้ำ อร่อย ข้าวเหนียวอะ เราจะแยกเนาะ ข้าวเหนียวที่ถวายก็ที่หนึ่งนะ อันนี้ของถวาย นี่ของที่เรากินเหลือประมาณนี้ เมนูต่อไปเอาเลยแกงหน่อ อันนี้เปลี่ยนซดน้ำเป็นรอบๆไปนะลูกค้าค่ะ โทษเนาะ แล้วจัดการแกงหน่อไม้ค่ะอร่อยค่ะมา หน่อไม้ก็จะอ่อนๆนะ ร้อนมากนะ ฝนจะตกอีกแล้วร้อนมากอาบน้ำเพิ่งไม่ถึง20 นาทีเอาอีกแล้ว ตอนนี้เครื่องซักผ้าหยุดแล้วนะ รอไปตาก เจอลูกโดดแดง หน่อไม้ตายแล้ว วางระเบิดตัวเองเฉยเลย อร่อย โอเคค่ะคลิปนี้เข้าไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยแกงหน่อไม้ค่ะ อร่อย มาค่ะทานด้วยกันค่ะ อุ้ยขอโทษมีหลายอย่างเนาะมีบวบมีหลายหลายอย่างเนาะ ไปดูที่ต้นฉบับนะฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยเนอะกดแชร์ กดกระดิ่งเตือนติ้งติ้งนะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะดูแลซึ่งกันและกันไปมาหาสู่กันนะคะสม่ำเสมอค่ะ กินอาหารเมืองๆนะอาหารบ้านๆค่ะมาค่ะอาหารทางเหนือเนาะ แอปเปิลเน่านะคะแล้วก็แกงผักอายิอายะนะคะที่เหลือจากเมื่อคืนนี้นะคะ มากินต่อค่ะมาค่ะอีกหนึ่งมื้อนะคะ ง่ายก็ง่ายค่ะ แม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะนี่ค่ะ บอกแล้วแม่นมกินอยู่ง่ายๆฝนจะตกค่ะนี่ค่ะ มาค่ะทานด้วยกันค่ะ ถั่วเน่า นี่คือแอปถั่วเน่าของ ภาคเหนือนะคะอร่อยค่ะ ถั่วเหลือง เอาไปหมักนะ หมักแล้วปรุงรสแล้วไปย่างไม่งั้นก็เอาไปนึ่งนะแต่เอาย่างอร่อย ที่แอชอบมากๆทานด้วยกันค่ะ ข้าวเหนียวต้องกินกับข้าวเหนียวเท่านั้นถึงจะอร่อย ใครจะกินได้เฉพาะคนเหนือเท่านั้นเนาะ คนเหนือบางคนเขาก็ไม่กินนะ อย่างเช่นลูกสาวอ่ะไม่ยอมกินเลยนะพวกท่านคะ เขาไม่รู้ว่าเป็นถั่วเหลืองอ่ะ เขาไปหมักกลิ่นมันจะแรงๆนิดนึงนะ เจ้าเนี้ยเจ้าเดียวอร่อยแต่เจ้าอื่นไม่อร่อย หมดค่ะห่อละ5 บาทเองหมดแล้วค่ะ ต่อไปจะกินแกงนี้ให้หมด มันเหลือไม่โอเคนะไปกันต่อ กินให้หมดค่ะ กินผักก็ต้องกินเยอะๆ ไม่สามมื้อเลยนะคุณท่านคะ อร่อยมาก ผักชนิดนี้ถ้ากินเสร็จแล้วไปกินน้ำพวกท่านคะ คอเราจะชุ่มชื่นทานน้ำได้เยอะทานน้ำได้อร่อยเอาเรื่องจริงนะ กินกับข้าวเหนียว แล้วก็ ฮ่องเต้เราก็ใส่ด้วยนะ มะเขือเทศเราก็ตัดเนาะ เรียบร้อย ฝนมาแล้วค่ะ